ครับเรามาดูลาวพัฒนาวันนี้กันได้เลยครับ แนวทางของพระอาจารย์นิรุตเปิดหัวด้วยครับสามรายการครับผม เออจะมีรายการ นี่ครับเอาเราบอกเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับ ว่าเมื่อวานนี้ครับ มีครับอ่า เมื่อวานนี้ครับมีพี่สาวกับพี่เขยครับ เออได้แลนตัวมาเริ่มเทิมเลยครับ คนไทยว่าอย่างน้อครับอีสานว่าแล่นนะครับเด้อ เออ คนไทยเอิ้นว่าตัวหยังล่ะครับ แล่นด้วยกันบ่ครับ <laughs> นี่ครับ แต่ว่าก็ลงคลิปไปแล้วล่ะครับ อืม เนาะแต่ว่ามันเข้าบ้านเลขที่ครับ มันเข้าบ้านเลขที่สี่สิบ ทับเจ็ดนะครับด้วยลืมเลยนะ เออแล่นมันเข้าบ้านเลขที่สี่สิบทับเจ็ดครับ เอามาปล่อยหมู่บ้านนี่ครับ อืม นี่นะครับ บ้านเลขที่สี่สิบทับเจ็ดครับ สี่สิบทับเจ็ดครับ เอ้า บัทาบอกสู่กันฟังบ่เขียนนะครับเนาะตัวนี้บัทามักครับบัทามันเข้าหูต่ำตึกเออ ใส่ หัวใจคนครับอ่าบัทามักครับมาแล้วมาแล้วครับอ่า บ้านเลขที่สี่สิบทับเจ็ดครับอ่าแล่นเข้าครับเพิ่นแล้วแล่นใหญ่มาปล่อยว่านครับโอ้ยตัวใหญ่ดีได้พี่น้องเอ้ย บ่มันตัวน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยแล่นนั่นนะ เออแต่ว่าผมก็ว่ามักอยู่ อืม หน่อยเด้ครับเชื่องครับจับได้ครับ จับมาปล่อยเลยครับ อุ้มมาปล่อยเลยวันนี้แม่โอ้ยแล่นหยังมาเสี่ยงให้แม่แต่มุ่นเนาะครับเนาะ เออแล่นหยังมาเสี่ยงมา อันนั้นครับเนี่ยครับบ่ บ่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 ยากนะครับเพิ่นเอาจับเพิ่นจับมาปล่อยเลยครับแล่นจังได๋มาเสี่ยมมาหยังคักแน่เนี่ยครับอ่า บ่สู้คนบ่นั่นบ่หยังครับอืมจับมาปล่อยซื่อๆนี่ครับ ตัวบักน้อยครับ อ่าประมาณห้าหกโลนะครับ นี่นะครับ มันเข้าอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบทับเจ็ด สี่สิบทับเจ็ดนะครับเดี๋ยวบอกสู่กันฟังเนาะ อืมเดี๋ยวคือว่ามาหาบอกสู่กันฟังแล้วสิบอกไปเรื่อยๆนะครับอ่าแต่เหลือลายมืออยู่ครับแนวทางสิออกเอ้า ตอนนี้หันมาก็นี่ก็นะหันมา ดูแนวทางครับหันมาดูแนวทางครับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับของพระอาจารย์นิรุตครับผม หันมาเบิ่งน้ำกันครับครับเป็นยังไงเนาะ อืมนี่นะครับ อ่าสามศูนย์แปดหนึ่ง เอ้ยสามศูนย์หนึ่งแปดครับสามศูนย์หนึ่งแปดขอขออภัยครับเออบอกผิดเนาะเออ ลาวพัฒนาหมดแรกครับอ่าแล้วก็ ฮานอยทั่วไป หรือว่า ลาวทั่วไปเลยนะครับเพิ่น ลูกไม่กินนมมาทุกตัวว่าอะไรอีก เนอะ <laughs> นอนกองกันดูดูสิเพิ่น นี่นะครับเอ้า อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับแนวทางลาวพัฒนาลาวพัฒนาฮานอยทั่วไปครับ อ่าผู้ใดมักผู้ใดชอบ จัดเลยจัดเลยเพิ่นว่าครับผม อย่าไปตัดสินใจยากครับ อย่าไปตัดสินใจยากครับอ่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันไปเลยเพิ่นว่าครับ เออ ขาดที่ได้มันบินมาคือนกเจ้าขาดที่ได้มันบินมาคือนกเจ้า บาดทีนี้แม่นแต่ขนมันก็ ถอนบ่ได้ว่าท่านเพิ่นว่า เอานี่นะครับเอา ไปติดต่อของ อู้อู้ของใครครับโอ้ครับเอาอ้าวรัฐบาลไทยอรุณเพลิน โอ้ โอ้ยลืมบอกทุกท่านครับมีครับมีคนโทรมาบอกไลน์มาบอกว่า อันบอกเขาเจ้าในเด้อว่าท่านเอ่อให้ซื้อ ตัวนี้ให้แน่ว่าลุงที่เสียชีวิตแล้วครับลุงที่เสียชีวิตแล้วมาบอกครับ ลุงที่ตุยแล้วลุงที่ตุยแล้วนะครับมาบอกครับอ่า คำเพาะคำมวลกัน ลุงที่ตุยแล้วนะครับมาบอกแนวทางเพิ่นเนาะ มาบอก หกแปดหกศูนย์สองตัวครับพี่น้องที่มักบ่ บาทนะครับเอา เนี่ยลุงเพิ่นตุยแล้วนะครับเอาอันนี้เป็นแนวทางของอดงน้ำเพิ่นนะครับเด้อ อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเออ เก้าสี่แปดเก้าสี่สองโอ้ยอีกแล้วครับสี่แปดอีกแล้วโอ้ยว่าปากนี่ ปากไปทั่วทีบ เก้าสี่สอง สี่สอง เก้าสี่เก้าสองครับเก้าสี่เก้าสองวิ่งสี่อีกตั้งหากครับวิ่งสี่ตั้งหากพี่น้อง <laughs> ล่างหกสาม แปดห้าสามหกแปดครับวิ่งสี่กับสามนะครับเนาะ อืมกับหก กับหกแปดครับกับหกแปดครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ อ่าเก้าสี่สองสี่สองเก้าสี่ เออเก้าสอง วิ่งสี่ วิ่งสี่แล้วก็วิ่ง สามครับ หกสามห้าสามหกแปดครับหกแปดมันที่ตรงกันครับ เพิ่นฝันมาลุงเพิ่นที่ตุยแล้วมาบอกครับอ่าลุงเพิ่นที่ตุยแล้วมาบอกครับเพิ่นฝันครับ อ่าเพิ่นฝันครับเพิ่นฝันเกี่ยวลุงเพิ่นว่าลุงเพิ่นมาบอกครับ อ่าหกหกแปดครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งอยู่หรอกครับ ว่าลุงเพิ่นมาบอกตัวใดเนาะครับเนาะบ่ทามักทาสอบบ่ทาแล่นตำตึงใส่หัวใจครับ ก็สิฮู้ว่าว้าย มาเขา แก็บกันแท้บาดอาจารย์ รูดเพิ่นสิว่าเด้อนะครับเนาะอ่ารูดเพิ่นสิว่าเด้อ <laughs> มันเข้าแก็บกันนะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ อ่าเก้าสี่สองสี่สองเก้าสี่เก้าสอง ครับผมวิ่งสี่กับวิ่งสามครับล่าง หกสาม ห้าแปดอ่าฝันอาจารย์ฝันว่าโทรศัพท์อาจารย์เที่ยงนี้แหละครับห่างครับ หก แปดครับหกแปดครับเลขเลขเพิ่นหกแปดเนาะครับเนาะเอาว่ากันนะครับเอาชอบก็จัดขัดก็พันครับเอา นี่เราบ่เบิ่งว่าลุงเพิ่นมาบอกตัวใดบาดใจเบิ่งเลยครับอาจารย์บ่แพงครับ ใช่เหรอ โอ้นี่ครับ อาจารย์เพิ่น เพิ่นส่งไลน์มาบอกครับว่า นี่นะครับหน่อยเด้ครับว่า ผู้เสียชีวิตแล้วสิมาบอกแนวทาง นี่ครับเพิ่นมาบอกบอกน้องเขย บอกสิแม่นน้องเขยนะครับจะเอื้อนกันลุงเนาะครับเนาะแม่นบ่ เออเพิ่นมาบอกบอกให้ ญาติโยมซื้อนี่เด้ออาจารย์ว่าซั่น หก แปดเก้า หกแปดหกศูนย์ครับหกแปดหกศูนย์ครับมาแล้วครับมาด่วนๆมาด่วนๆมาเดี๋ยวนี้ครับ มันจะมาเข้าแก็บกับเลขรถครับหกศูนย์สี่ศูนย์กับเลขบ้านครับ อ่า สี่ บ้านเลขที่สี่สิบทับเจ็ดครับแล่นเข้าครับหมู่บ้านครับแป๊บเดียวครับ คนบึง มีญาติโยมบึงขอบุญขอบคุณครับห้าร้อยกว่าโอ้ เพิ่นมักชั้นตัวนี้ครับไปหาไทยเลยใส่เนาะบ้านนี่ปล่อยไว้โพดแล่นก็ได้เนาะ <laughs> ปล่อยไว้โพดแล่นก็ได้นะครับเนาะขอบบุญขอบคุณครับเออ สามสิบห้านาทีเบิ่งสองร้อยป๊าด โอ้ อืม นี่นะครับอ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเป็นแนวทาง ผี ลุงที่ ภาคอีสานว่าตายเนาะภาษาไทยว่าตุยนะครับเนาะ อ่านี่ก็ เออภาษาไทยก็ว่าเบิดบุญครับมาบอกน้องอยากได้อยากให้น้องได้ครับ เออ มาบอกเลขครับบอกง่ายๆหกแปดหกศูนย์ หกแปด หกศูนย์ ครับ แล้วก็เอา ไปติดตามของ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาอ่อลงนะเพื่อนกันบ้างครับบาทนี้โอ้โอ้เออนี่ครับโอ้แมนอยู่ครับ อ่ามาเบิ่งของอดวงนาเพลินกันบ้างครับผมเอา หนึ่งแปดสามโอ้อย่าโอ้เบิ่งของอาจารย์นี่รุดเอา ของอาจารย์นี่รุดเอาศูนย์มาขันครับสามศูนย์หนึ่งแปดของอาจารย์ดวงนาเพลินหนึ่งแปดสามเก้าโอ้ยแต้มหนึ่งครับเอาบ่เป็นหยังครับเอา สลับซับกันไปเนาะครับเนาะเพื่อเบิ่งน้ำกันได้หลายคนครับเอา นี่เบิ่งนะครับเด้อโอ้มาหาพอแล้วพ่อลูก หอม น้องน้อยครับรุ่นน้อยครับอันนี้รุ่นน้อยครับเบิ่งนะครับสีข้างเพิ่นสังเกตเบิ่งครับนี่รุ่นน้อยครับ น้องไม่แล้วครับเป็นซิปครับซอยจานในเด้อครับรุ่นน้อยรุ่นจิ๋วครับแค่เดียวยังไงนะครับ เขาจะอยู่น้ำเฮาเนาะรุ่นนี้ครับเป็นซิปเลยครับ เป็นซิปเป็นยี่สิบสามสิบเลยครับนี่ยังได้สิเลี้ยงมาเลยพ่อแม่เอ้ยเอา <laughs> คักหลาย เอานี่แหละครับ เอาแนวทางของอาจารย์ดงนาเพลินเย็นนี้ครับ โทรศัพท์ก็ข้ออ่อนลงข้ออ่อนลงครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเด้อเด้อครับเด้อเอาบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะโทรศัพท์มันข้ออ่อนลงครับเมื่อยก็ได้บุครับเบาโดนหลาย เอานี่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของพระอาจารย์ดงนาเพลินครับ หนึ่งแปดสามเก้า หนึ่งแปดสามเก้า สามเก้า สามแปด หนึ่งแปด เก้าแปด หนึ่งเก้า สามหนึ่ง หกแปด ครับ กับลาวพัฒนาหน่อยทั่วไปฮานอยสามัคคีลาวทั่วไปครับผม อยู่นะครับชอบก็จัดกันก็ผ่านโปรดกดติดตามไปด้วยนะครับ ช่องดงนาเพลินช่องดงนาเพลินครับ อ่ะบ่ได้โฆษณาโดนครับช่องก็ได้จักเป็นจังไดครับจักได้เท่าใดแล้วผู้เบิ่งผู้ติดตามก็ได้ครับผม